กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้พี่ลิงก็จะมารีวิวจัดอันดับ top 10 สุดยอดตัวละครสาวที่สวยที่สุดภายในเกมนี้กันนะผม โดยย้ำก่อนว่าโดยผมอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวความชอบของพี่ลิงครับผมซึ่งแต่ละคนความชอบแล้วก็อันดับอาจจะไม่เหมือนกันแต่ในคลิปนี้อาจจะเป็นอันดับความชอบของพี่ลิงล้วนๆเลยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราก็ดีกว่าว่าตัวละครตัวไหนบ้างที่ติดอันดับ top 10 ของพี่ลิงก็มาดูกันเลย มาเล่นกับคนแรกเลยผมในอันดับที่ 10 กับตัวละครอาร์เทอรี่ผมนี่สาวห้าวดุดันมาในลุคแบบเข้มๆครับผมเป็นสไตล์นักล่านักล่าก็เป็นสาวที่ top 10 ในอันดับของพี่ลิงครับผมแน่นอนว่าตัวละครตัวนี้ก็มี skin สวยๆมากมายเลยให้เพื่อนๆได้สะสมแต่หนึ่งใน skin ที่พี่ลิงชอบที่สุดครับผม นี่ skin นี้เลยผมรู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดอันนี้จะเป็น skin ที่อยู่ใน Lucky Draw ของปืน Peacekeeper MK2 ครับผมอันนี้ใครอยากได้ก็อาจจะต้องอดใจรอกันนิดนึง ด้วยสกายของตัว skin นะผมเป็นสาวเปรี้ยวๆผูกหางม้าอย่างนี้นี่เรียกได้ว่า เอาใจพี่ลิงไปเลยผมในอันดับที่ 10 นะ และก็ตัวละครถัดมาผมในอันดับที่ 9 ตัวละครในส่วนของ skin collab พิเศษนะผมลิงเคสก็คือตัวฟานดิ สำหรับฟานดินี้ผมก็จะเป็นตัวละครอีเวนต์พิเศษ ที่จะขายในเฉพาะอีเวนต์ collab เท่านั้นใครที่ไม่เคยเห็นก็ไม่ต้องแปลกใจผม ด้วยรูปลักษณ์ของตัวละครผมที่เป็นสาวแบบ แอบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยๆผมก็เป็นสไตล์ที่ชอบครับผมนี่แล้วก็ความหายากอันนี้ก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรแต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าในส่วนของตัวอีเวนต์ Linkage นี้ผมเห็นเขาบอกว่าอาจจะมีการกลับมาในเร็วๆนี้ในช่วงประมาณซีซั่นที่ 9 ซีซั่นที่ 10 แล้วก็ซีซั่นที่ 11 เพราะฉะนั้นใครอยากได้ก็อาจจะอดใจรอหน่อยอีกประมาณสัก 4-5 เดือน ก็อาจจะมีลุ้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ และสาวคนถัดมาในอันดับที่ 8 กับสาวเอเลียสครับผมสาวไฮเทควิศวะซึ่งเป็นได้แทบทุกอย่างเลย ต้องบอกว่าน้องเขานี่ skin มาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นนักประดาน้ำครับผมคอยสนับสนุนเพื่อน มาเป็นสาวบู๊ก็ได้ มาเป็นสาวสายลับก็มา มาเป็นนักมวย boxing ก็มา และที่สำคัญผม น้องมี skin legend ด้วย เป็นสาววิศวกรเครื่องยนต์นะผมของเครื่องบินเจ็ต นี่เลยว่าครบเครื่องขนาดนี้ สวยน่ารักครบเครื่องบอกเลยว่าเอาใจพี่ลิงไปเต็มๆอีกคนนึงครับผมก็เรียกว่าเป็นสาวสวยคนนึงเลย ใครชอบสไตล์แบบสาวผมสั้นๆ แนะนำว่า skin legend ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะเปรี้ยวๆหน่อยนะแล้วก็น่ารักน่ารัก
I'm ready. You're ready. So what are we waiting for? Let's get in there.
และก็สาวคนถัดมาในอันดับที่ 7 กับน้องเทมเพสผม นี่น้องเทมเพสนี่ถือว่า ว้าว สาวผมสั้นอีกแล้วผมมาในผมแบบสีฟ้าๆอมม่วงๆหน่อย เรียกว่าสวยมากผมโดยเฉพาะ ในส่วนของ skin อื่นๆ ถือว่าใช้งานได้ดีไม่แพ้กันแต่เกิดว่าสวยที่สุด พี่ลิงว่า skin original ของเทมเพสเนี่ยแหละสวยที่สุดแล้วผมเป็น skin อีกตัวหนึ่งที่พี่ลิงชอบมาด้วยลักษณะของตัว skin ที่เรียบๆครับผม ดูง่ายๆไม่มีอะไรรกตา แต่ว่าเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีครับผมก็เป็น skin ที่ตอบโจทย์เลยนะ โดยสำหรับใครที่อยากได้น้อง skin เทมเพส original ไปผมก็จะอยู่ใน lucky draw ของปืน PPS41 Combustion นะผม และถัดมาในอันดับที่ 6 ก็ยังคงอยู่กับสาวสวยผมสั้นผมสุดสวยกับตัวละครเคสเทียลผม สำหรับตัวละครเคสเทียลนี้ skin เริ่มต้นของนางครับผมก็จะแบบสวยๆผมสีขาว แต่เกิดว่า skin ที่พี่ลิงชอบผมนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว skin เจตสกี้ เพราะว่าเป็นชุดสไตล์ที่เป็นรัดรูปรัดรูปหน่อยผมเพรียวๆ เวลาเล่นนะผมแน่นอนว่าชุดตัวละครที่มันเพรียวๆมันจะได้เปรียบกว่าตัวละครที่แบบอ้วนๆนิดนึงครับผมในเรื่องของการมองเห็น เพราะเราจะโดนศัตรูมองเห็นค่อนข้างยากกว่า ก็เป็นตัวละครที่สวยมากอีกตัวหนึ่งเลยนะ โดยซับ skin เจตสกีของน้องครับผม Snowfall เนี่ยก็จะอยู่ใน Lucky Draw ของปืน Mad Dog Legend และในสุดผมเราก็มาถึงครึ่งทางกันแล้วผมกับตัวละครในอันดับที่ 5 กับตัวละครนักรบสุดผมเซอร์เซอร์หน่อยตัวโซเฟีย แน่นอนผมตัวโซเฟียนี้ skin original ก็สวยแล้วผม skin ธรรมดาทั่วไปก็ถือว่าเป็นสาวแบบห้าวๆหน่อยเป็นสาวบูบูแต่ที่ชอบที่สุด skin Legend ครับผมโซเฟียเออร์ลันไนท์ skin นี้แทบจะเรียกได้ว่าเปลี่ยนรูปลักษณ์ของน้องไปเยอะมาก กลายเป็นสาวนักฆ่าผมโทนแดงดำแบบเฟี้ยวๆ และที่สำคัญผมน้องมีเนื้อเรื่องสำคัญมากในส่วนของเนื้อหาของ comic ด้วยที่เกี่ยวข้องกับ
This is the last face you'll ever see.
Ghost และก็ Templar นั่นเองครับผม จัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครลับเลยที่ไม่ควรพลาดนั่นเองนะตัดมาดูในมุม shortcut กันบ้างครับผม เพราะว่ามุม skin Legend ตัวละครเนี่ยมันชอบยืนเตะท่าผมแล้วไม่เห็นตัวละครนี่มาแบบจีนชุดแบบ ดำๆแดงๆแบบเฟี้ยวๆโดยสำหรับใครที่อยากได้น้อง น้องก็จะอยู่ในกระดานของตัวเองโดยเฉพาะผม Lucky Draw Legend นะ และถัดมาในอันดับที่ 4 กับหนึ่งในตัวละครพิเศษ collab อีกแล้วผมกับตัวละคร แลนบิงในซีรีส์ collab พิเศษลิงเคชผม สำหรับตัวละครตัวนี้โอ้โหเรียกว่าเขาตั้งใจปั้นโมเดลมากผมหน้าเหมือนกับในอนิเมะแบบเป๊ะเลย สวยมากครับผมสไตล์หน้าแต่เป็นจีนๆนิดนึงแล้วก็ผมสั้นๆหน่อย ผมตัวละครตัวสไตล์เล็กๆ รีบๆ ของแต่งน้อยๆ แบบเพรียวๆ เวลาเล่น gameplay แน่นอนว่าตัวละครเพรียวๆ มันดีมากในเรื่องของการแอบซ่อนๆ และก็ที่สำคัญตัวละครนี่มันจะดำๆหน่อยครับผมเวลาแอบข้างหลังอะไรพวกนี้ศัตรูจะมองยากนิดนึงนะก็เป็นข้อหลักดีหลักๆของตัวละครตัวนี้ผมและนอกจากนั้น ตัวละครของผมเรียกได้ว่าใครที่ดูอนิเมะมาผมก็จะรู้ว่านางเอกของเราเนี่ยโคตรดราม่าเลยผมซวยบัดซบมากชีวิต ก็เป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้พี่ลิงชอบตัวละครตัวนี้มาในอันดับที่ 4 นะ โดยสำหรับใครที่อยากได้น้องครับผม ก็เนื่องในว่าเป็น collab พิเศษ ซึ่งโอกาสกลับมาค่อนข้างน้อยมาก แต่ก็มีข่าวหลุดมาว่าจะมาผมในช่วงประมาณซีซั่น9 ซีซั่นที่ 10 ของ Battle Pass ก็รอเหมือนเดิมผมลุ้น 50-50 เอาในอีกประมาณ 4-5 เดือนต่อจากนี้นะ และในสุดผมเราก็มาถึงกับอันดับ top 3 กันแล้วผม ก็มาดูกันว่าอันดับ 3 นี้จะเป็นใคร และสำหรับอันที่ 3 ก็คือน้องโอแบนแท็กเกอร์นะผม สำหรับน้องโอแบนนี้เรียกได้ว่าอยู่มากับซีรีส์ตัวเกมตั้งแต่เกมเปิดใหม่ๆเลยผม น้องนี่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ไม่ว่าจะออก skin อะไรออกมา ก็เรียกได้ว่าสวยทุก skin เลย คือจะบอกว่าน้องเขาปั้นหน้ามาน่ารักมากครับผม เวลาไปสู้ skin อะไรพวกเนี้ย ไม่ว่าจะ skin เป็นแบบไหนออกมา แม้แต่ skin ที่แบบดูกากๆน้องยังน่ารักเลย ผมนึกสภาพ คนสวยผมใส่อะไรก็สวย <laughs> ด้วยเหตุนี้ผมก็ได้มาในส่วนของอันดับที่ 3 ของพี่ลิง แต่เกิดว่าพูดถึง skin ที่พี่ลิงชอบที่สุดของน้องโอแบนเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วผม skin original ของนางที่ได้มาจาก Battle Pass ในช่วงของซีซั่นแรกๆ ตั้งแต่เกมเปิดปีแรกเลยผม เป็นหนึ่งใน skin ที่หายากที่สุดในเกม เพราะว่าจะมีเฉพาะคนที่เล่นมาในยุคแรกเท่านั้นที่จะมี skin ของตัว original ของตัวน้องนะ และถัดมาในอันดับที่ 2 กับหนึ่งในตัวละคร collab อีกแล้ว ผมแถมเป็น collab พิเศษด้วยกับตัวละคร ในซีรีส์ collab พิเศษ Ghost in the Shell กับตัวโมโตโกะครับผม สำหรับตัวละครโมโตโกะนี้ผมแน่นอนว่าเขาปั้นโมเดลหน้ามาได้แบบสวยโคตรโคตรครับผมหน้าเป็นญี่ปุ่นมากๆ แล้วก็ที่สำคัญตัวละครซีรีส์นี้จะมี 2 ตัวด้วยกันครับผม ตัวแรกจะอยู่ใน Battle Pass เป็นตัวโมโตโกะ Battle Pass ตัวปกติ แล้วก็ตัวที่ 2 เป็นโมโตโกะในชุดรบ Ghost อันนี้คือชุดออกศึกของน้อง ถ้าเกิดว่าใครที่ดูซีรีส์มาผมก็จะรู้ว่าน้องนี่คือแบบเป็นสาวแข็งแกร่งสาวห้าวบุก และชุดสวยมากชุดเล็กๆครับผมนี้ ของตกแต่งไม่รกหน้ารกตาแต่ออกแบบมาได้ถึงจะดูน้อยๆแต่สวยทุกกระเบียดนิ้ว ยิ่งใครที่ดูอนิเมะมาผมยิ่งอินเข้ามาอีก น้องก็เลยได้ในส่วนของอันดับที่ 2 ของพี่ลิงนั่นเองครับผม ด้วยตัวละครสวยและ skin ที่หายากมากๆ โดยสำหรับ skin ครับผมถ้าเกิดว่าเป็นตัว original แน่นอนว่าก็จะอยู่ใน Battle Pass ซีซั่นที่ 7 ในช่วงของปีที่ 2 ครับผม ก็เรียกได้ว่าเนื่องจากว่ามันเป็น Battle Pass Collab ถ้าเกิดหลายๆคนจะรอ Battle Pass Vault Return เนี่ย จะได้หรือเปล่า อันนี้พี่ลิงไม่ชัวร์เหมือนกันผมเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่มีลิขสิทธิ์ เพราะฉะนั้นโอกาสกลับมาค่อนข้างที่จะต่ำมากๆเลยนะ แล้วก็ทางฝั่งของโมโตโกะที่ skin Ghost ครับผม skin ลบก็จะอยู่ใน Lucky Draw Mystic ของปืน Switchblade X9 อันนี้ดูทรงแล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่า Switchblade X9 ผมมีโอกาสกลับมาอยู่เหมือนกัน แต่เนื่องด้วยตัวละครนะผมมันเป็น collab เพราะฉะนั้นโอกาสกลับมาก็คือน้องไม่น่ามาผมน่าจะเป็นตัวอื่นมาแทนที่นะโอกาสได้ก็จะต่ำมากๆเลยเหมือนกัน และอีกหนึ่งความลับของตัวละครตัวนี้ผมก็คือ skin ชุดรบ Ghost สามารถปรับแต่งใส่ในส่วนของตัวแว่นตาลบได้ อันนี้ก็เหมือนกับในอนิเมะแบบเป๊ะๆเลยผม ก็เป็นความลับของชุดตัวละครตัวนี้เหมือนกัน และในที่สุดเราก็มาถึงกับในอันดับที่ 1 กันแล้วผม แน่นอนว่าสำหรับอันดับที่ 1 นี้เพื่อนๆหลายๆคนผมลองเดากันซิว่าคือตัวละครหญิงคนไหน ก็หลังจากที่เดากันแล้ว ก็มาเฉลยกันดีกว่าผมสำหรับตัวละครหญิงที่พี่ลิงชื่นชอบมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งก็คือ น้องสกายล่าผม ใช่แล้วน้องนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละคร original สกายล่าที่มี skin ติดอันดับ top เยอะมากครับผมที่สุดในเกมอีกคนหนึ่งเลยผม เรียกได้ว่า top 3แหละตัวละครที่มี skin เยอะที่สุดและที่สำคัญ skin แต่ละ skin สวยหมด ใช้ได้เลยผมถึงแม้จะเป็น skin กากๆแต่เอาจริงๆมันก็ดูเฟี้ยวนะมันดูเป็นเสน่ห์ผมอาจจะเป็นเพราะว่าเขาตั้งในส่วนของตัวหน้าโมเดลของน้องค่อนข้างออกมาสวย เวลาไปอยู่ในชู่ skin แบบไม่ว่าจะเป็นอยู่ในซีรีส์อะไรผมน้องก็สวยหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงซีรีส์ที่พี่ลิงชอบหลักๆครับผมจะมี2ซีรีส์ซีรีส์แรก เป็นซีรีส์โรสครับผม ชุดสีชมพูสวยมาก สาวๆกรี๊ดแตกครับผม ผู้ชายเห็นก็กรี๊ดสาวๆเห็นก็กรี๊ดเป็นหนึ่งซีรีส์ที่ใครที่ชอบตัวละครหวานๆแนะนำเลย skin ตัวนี้ผมสวยจัด แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึง skin ที่สุดที่สุด สวยที่สุดในเกมนี้ พี่ลิงต้องยกให้ในส่วนของตัว skin collab Girl Frontline ของน้อง skin นี้ผมมันอาจจะไม่ดูเซ็กซี่ ไม่ดูแบบน่ารักมาก แต่ด้วยการออกแบบที่ลงตัวผมเหมาะกับเกม Call of Duty Mobile เพราะว่าแน่นอนว่า ในซีรีส์ Collab เนี่ยมันเป็นเกมยิงอยู่แล้วผมเวลาออกแบบตัวละครมา แน่นอนนะผมมันเข้ากับสไตล์ของตัวเกม ผมทองด้วย ถือว่าเด็ดถือว่าโดนผมพี่ลิงก็เลยยกให้สกายล่า skin Girl Frontline เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของเกมนี้นะในเรื่องของความสวยงามที่ชอบที่สุดนะ โดยสำหรับซีรีส์ skin โรสผมจะอยู่ใน skin ปืน Lucky Draw Legend ของ DR-H และในส่วนของตัวซีรีส์ Collab โห Girl Frontline อันนี้ก็เนื่องด้วยมันเป็น collab โอกาสกลับมาค่อนข้างต่ำแต่ก็มีข่าวเหมือนกันว่า Girl Frontline เนี่ยจะกลับมาอีกครั้งผมในช่วงซีซั่น9 แล้วก็ 10 ก็รอได้เลยผมอีกประมาณ 5-6 เดือนประมาณนี้นะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับจัดอันดับตัวละครสาวสวย top 10 โดยพี่ลิงครับผมที่ชอบมากที่สุดในเกมนี้ตั้งแต่เกมเปิดมาผมและเพื่อนๆ ชื่นชอบตัวละครตัวไหนมากที่สุด skin ในซีรีส์ไหน อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ